ทรงสมควรรับของบูชา โยกาเม หิตวา อภิภุยจารี โยเวดิ ชาตีมรณัสสะอันตัง ปรินิพพุโต อุดการหะโรวะ สีโต ตถาคโต อะระหติ ปูระราสัง พระตถาคตละกามทั้งหลายได้ มีปกติครอบงำกามทั้งหลายเที่ยวไป รู้ที่สุดแห่งชาติและมรณะ ดับกิเลสเครื่องเร่าร้อนได้เด็ดขาดแล้ว เป็นผู้เยือกเย็นเหมือนห้วงน้ำ ควรแก่เครื่องบูชา ความเป็นมาแห่งพุทธภาษิต พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่สุนทริกะภารทวาชพราหมณ์ พระทักขิไณยบุคคลคือพระอรหันตขีณาสพ เป็นผู้ที่ควรให้ทานสูงสุด ลำดับต่อมาก็ทรงแสดงว่าพระองค์ก็ควรแก่การบูชา เพราะมีคุณสมบัติตามพระภาษิตนี้ พระนิพพานชื่อว่าที่สุดแห่งชาติและมรณะ เพราะหยุดการเกิดการตาย รู้ที่สุดสองอย่างนี้ได้ด้วยกำลังปัญญา ทรงรับของบูชาเสมอกับพระพุทธเจ้าทั้งปวง สโม สเมหิ วิสเมหิ ดูเร ตถาคโต โหติ อนันตปัญโญ อนุปริตโต อิทวา หุรังวา ตถาคโต อะระหติ ปูระลาสัง พระตถาคตผู้เสมอกับพระพุทธเจ้าทั้งหลาย อยู่ห่างไกลจากบุคคลผู้บ่สม่ำเสมอทั้งหลาย มีปัญญาหาที่สุดบ่ได้ เป็นผู้อันตัณหาและทิฏฐิบ่แปดเปื้อน บ่ว่าในโลกนี้หรือโลกไหนๆ ย่อมควรแก่เครื่องบูชา ความเป็นมาแห่งพุทธภาษิต พระพุทธเจ้าทรงแสดงคุณสมบัติส่วนพระองค์ แก่สุนทริกะภารทวาชพราหมณ์ต่อไปด้วยภาษิตนี้ พระพุทธเจ้าเฮาเสมอกับพระพุทธเจ้าทั้งหลายในอดีต โดยการตรัสรู้การละกิเลส และมีพระคุณเสมอกัน จะต่างกันบ้างก็ด้วยการอายุตระกูล ความสูง และพระรัศมีเป็นต้น ส่วนผู้บ่เสมอกับพระพุทธเจ้า ก็มีพระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นต้น ทรงลอยบาปแล้วจึงคู่ควรรับของบูชา ยัมหินะมายา วสตีนะมาโน โยวีตะโลโภ อะมะโม นิราโส ปะนุณณโกโท อภินิพพุตัตโต โย พราหมโณ โสกะมะลัง อาหาสิ ตถาคโต อะระหติ ปูระราสัง พระตถาคตบ่มีมายา บ่มีมานะ ปราศจากโลภะ บ่ยึดถือสิ่งใดว่าเป็นของเรา บ่มีความหวัง กำจัดความโกรธ ดับกิเลสเครื่องเร่าร้อนได้เด็ดขาด เป็นพราหมณ์ผู้ลอยบาปได้แท้จริง ละมลทินคือความโศกได้แล้ว ย่อมควรแก่เครื่องบูชา ความเป็นมาแห่งพุทธภาษิต พระพุทธเจ้าทรงแสดงคุณสมบัติส่วนพระองค์ แก่สุนทรีกาภารทวาชพราหมณ์ต่อไปด้วยภาษิตนี้ มายา ความประพฤติหลอกลวง มานะ ความเย่อหยิ่ง ความถือโต บ่มีความหวัง นิราโส คือบ่มีตัณหา เมื่อบ่มีความโกรธ ความโลภ ความหวัง จึงบ่มีความโศก เท่ากับความเสียใจ ท้อแท้ใจ จิตหดหู่ ทรงจบเวทแล้วจึงคู่ควรรับของบูชา ภวาสวา ยัสสะ วจี ขราจะ วิธูปิตา อัตถคตา นะ สันติ สะเวทคู สัพพทิ วิปปมุตโต ตถาคโต อะระหติ ปูระราสัง ภวาสวะ และวาจาหยาบคาย ตถาคตกำจัดให้สิ้นได้ บ่มีอยู่ เป็นผู้จบเวท หลุดพ้นแล้วในธรรมทั้งปวง ย่อมควรแก่เครื่องบูชา ความเป็นมาแห่งพุทธภาษิต พระพุทธเจ้าทรงแสดงคุณสมบัติส่วนพระองค์ แก่สุนทรีกาภารทวาชพราหมณ์ต่อไปด้วยภาษิตนี้ ภวาสวะ อาสวะคือภพหมายถึง หนึ่ง ภวตัณหา ได้แก่ ราคะที่ยินดีในภพ การเกิด การได้ชีวิต สอง ฌานนิกันติ ได้แก่ ราคะที่ยินดีในฌานจิต สาม สัตตทิฏฐิ ได้แก่ ราคะที่ยินดีในความเห็นผิดว่าเที่ยง ยั่งยืน จบเวทคือ บรรลุอรหัตตมรรคญาณ อันเป็นความรู้ที่เฮ็ดให้กิเลสเบิดสิ้นเสี้ยงไป บ่มีกิเลสใดหมายมั่นในขันธ์และอายตนะเป็นต้นอีก จึงเอิ้นว่าเรียกว่าหลุดพ้นแล้ว ในธรรมทั้ง ทรงควรรับของบูชา เพราะถึงนิพพานสองแล้ว สังโยชนัง ชาติ ขยันตทัสสี โย ปานุที ราคะปะทัง อเสสัง สุดโด นิดโดโส วิมโล อากาโจ ตถาคโต อรหติ ปูระราสัง พระตถาคตมีปกติเห็นความสิ้นสุดแห่งการเกิด และความสิ้นสังโยชน์อันเป็นทางแห่งราคะได้เบิดสิ้น เป็นผู้บริสุทธิ์ บ่มีโทษ ปราศจากมลทิน หมดกิเลสเครื่องเศร้าหมองใจ ย่อมควรแก่เครื่องบูชา ความเป็นมาแห่งพุทธภาษิต พระพุทธเจ้าทรงแสดงคุณสมบัติส่วนพระองค์ แก่สุนทรีกะภารทวาชพราหมณ์ ต่อไปด้วยภาษิตนี้ ภาวะที่สิ้นสุดการเกิดและสิ้นสังโยชน์ได้แก่พระนิพพาน ความสิ้นสุดแห่งสังโยชน์หมายถึง สอุปาทิเสสนิพพานธาตุ ดับกิเลสแต่ยังมีขันธ์ห้าอยู่ เรียกนิพพานของพระอรหันต์ผู้ยังมีชีวิต ความสิ้นสุดการเกิด ชาติหมายถึงอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ ดับกิเลสบ่มีขันธ์ห้าเหลือ เรียกนิพพานของพระอรหันต์ผู้สิ้นชีวิตแล้ว และราคะอันเป็นทางแห่งทุกข์ ก็ย่อมสิ้นสุดลงด้วย อากาโจ บ่มีความใคร่ บางเล่มใส่ อากาโม ธรรมที่ประพฤติบอกความเป็นอาชาไนย มาชาติง ปุจฉิ จะระนัญจะ ปุจฉะกัตถา หเว ชายติ ชาตะเวโด นีจากุลีโนปิ มุนีทิติมา อาชานิโย โหติ หิรินิเสโท ท่านอย่าถามถึงชาติตระกูลเลย จงถามเฉพาะธรรมที่ประพฤติเถิด ไฟย่อมเกิดจากไม้ แม้ผู้ที่เกิดในสกุลต่ำก็สามารถเป็นมุนี มีปัญญา กีดกันอกุศลวิตกได้ด้วยหิริ เป็นบุรุษอาชาไนยได้ ความเป็นมาแห่งพุทธภาษิต สุนทรีกาภารทวาชพราหมณ์ ประกอบพิธีบูชาไฟ ด้วยเครื่องเซ่นอย่างดี เมื่อเครื่องเซ่นเหลืออยู่ จึงมองหาผู้รับเครื่องเซ่น เขาเหลือบไปเห็นพระพุทธเจ้าประทับนั่งคลุมตั้งแต่พระเศียรลงมา ทรงเปิดผ้าออก เขาฮ้องว่าคนหัวโล้น จะเดินหนี แต่ฉุกคิดว่าคนหัวโล้นก็มีหลายพวก จึงถามว่า ท่านชาติกำเนิดอิหยัง พระองค์ตรัสตอบว่า เราบ่ได้อยู่ในวรรณะใดวรรณะหนึ่งเป็นต้น พร้อมภาษิตนี้ ไฟบ่ว่าจะเกิดจากไม้ชนิดใด ย่อมให้แสงสว่างและความร้อนได้เช่นกัน มุนีผู้บวชแล้วจากทุกวรรณะทุกตระกูล หากมีปัญญา มีหิริโอตตัปปะ ก็เป็นพระอรหันต์ได้